ก็สวัสดีว่าที่ข้าราชการใหม่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับ ยิ่งห่วงยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งเพิ่มพูน วันนี้พ่อใหญ่วาก็จะมาเสนอ ห้า นาทีมีข้อสอบนะครับ วันนี้ยังอยู่ในพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ สำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ สำหรับพรบสภาตำบลแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในส่วนของสภาตำบลนะครับ สภาตำบลนี่นะครับ ก็จะมีสมาชิกสภาตำบล ซึ่งได้รับจะต้องได้รับการเลือกตั้งจากราษฎรในพื้นที่นะครับ สำหรับผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกสภาตำบลได้ ก็จะต้องมีคุณลักษณะดังนี้นะครับ มีสามข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือมีชื่อในทะเบียนบ้านติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับถึงวันรับสมัครนะครับ ตรงนี้นับถึงวันรับสมัครจำไว้ด้วยนะครับ หนึ่ง มีชื่อ ในทะเบียนบ้านติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับแต่วันรับสมัครนะครับ สอง คือ ไม่เป็นบุคคลนะครับที่มีพฤติกรรมทุจริตหรือพ้นจากตำแหน่งนะครับ แล้วถ้าพ้นจากตำแหน่งนั้นคือไม่ถึงห้าปีนะครับ นับถึงวันรับสมัครนะครับ ไม่ถึงห้าปีนับแต่นับถึงวันรับสมัครนะครับ ส่วนข้อที่สามคุณลักษณะข้อนี้ก็คือมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับ ตามกฎหมายการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ย้ำอีกครั้งข้อที่สามก็คือมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามกฎหมายการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารส่วนท้องถิ่น โดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลนี้นะครับ คนที่จัดให้มีการเลือกตั้งก็คือคนนี้นะครับ นายอำเภอเป็นคนจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบล อันนี้ก็ต้องจำไว้นะครับ เขาอาจจะถามว่าใครเป็นผู้จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบล คำตอบก็คือนายอำเภอนะครับ หลังจากที่เรามาดูว่าคุณลักษณะนะครับ คุณสมบัติว่า คนที่สมัครสมาชิกสภาตำบลมีคุณสมบัติอะไรแล้ว พอเขาผ่านเกณฑ์แล้วเขาได้รับเลือกการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาตำบลแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ สมมุติ อ่ะ แล้วสมมุติว่านะครับ เขาได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกสภาตำบล เขาบอกว่าสมาชิกสภาตำบลนี้นะครับจะมีวาระทั้งหมดสี่ปีอันนี้จำไว้นะครับวาระสี่ปีนับจากไหนก็นับแต่วันเลือกตั้งนะครับนับแต่วันเลือกตั้งจำไว้เลยนะครับสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้งอันนี้ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะครับ แล้วถ้าครบกำหนดวาระนะครับครบวาระสี่ปีแต่ยังไม่ได้เลือกตั้งใหม่นะครับครบวาระสี่ปีแล้วยังไม่ได้เลือกตั้งใหม่ก็ให้สมาชิกสภาคนนี้นะครับปฏิบัติหน้าที่ต่อแค่นั้นเองนะครับให้ทำปฏิบัติหน้าที่ต่อจนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่นะอ่ะต่อมา ต่อมานะครับ นอกจากจะครบวาระสี่ปีแล้วแล้วก็พ้นตามวาระ ที่เหลือก็คือ เหตุไหนที่ทำให้สมาชิกสภาตำบลนี้ พ้นไม่ตามวาระบ้างก็คือพ้นก่อนวาระนั่นเองนะครับมีอยู่ เจ็ด ประการด้วยกันประการแรกก็คือตายนะครับตายประการที่สองคือลาออกทีนี้ลาออกเขาก็มีประเด็นว่าต้องลาออก โดยการยื่นหนังสือให้นายอำเภอเท่านั้นนะครับลาออกโดยยื่นหนังสือให้นายอำเภอเท่านั้น แล้ว เขาบอกว่าให้พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันลาออกนะครับยื่นหนังสือให้นายอำเภอแล้วนะครับแล้วพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันลาออกนะสามก็คือยุบสภานะครับสามยุบสภาสี่ มีส่วนได้เสียไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับ อ่ะห้าคือสภา ตำบลเนี่ยมีมติสองในสามอันนี้จำไว้นะครับของสภาตำบลนะ สภาเนี่ยมีมติสองในสาม ของสมาชิกสภาทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ให้ออกจากตำแหน่งนะครับ ส่วนข้อที่หกประการที่หกก็คือนายอำเภอสั่งพ้นนะครับนายอำเภอสั่งพ้นเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากว่าอันนี้ต้องจำไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนกับผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งพ้นนะครับ นายอำเภอสั่งพ้นก็เนื่องจากสามประการนี้นะครับหนึ่งก็คือสอบสวนว่าคนคนนี้เขาขาดคุณสมบัตินายอำเภอถึงสั่งพ้นได้สองก็คือไม่อยู่ในหมู่บ้านที่รับการเลือกตั้งติดต่อกันเกินหกเดือนนะครับไม่อยู่ในหมู่บ้านที่รับ การเลือกตั้งเนี่ยติดต่อกันเกินหกเดือนนายอำเภอก็สามารถที่จะสั่งพ้นได้ สามก็คือขาดประชุมติดต่อกันสามครั้งโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับขาดประชุมติดต่อกันสามครั้งโดยไม่มีเหตุอันควรนายอำเภอก็สามารถที่จะสั่งพ้นได้นี่คือในส่วนของนายอำเภอสั่งพ้นนะครับ ต่อมาประการที่เจ็ดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งพ้นนะครับ เหตุไหนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถที่จะสั่งพ้นได้ก็คือ เขาสอบสวนแล้วผู้ว่าสอบสวนแล้วว่า สมาชิกสภาตำบลคนนั้นนะครับบกพร่องในความประพฤติอันนี้จำไว้มีแค่เหตุผลเดียวนะครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งพ้นได้นะครับตามพรบนี้ก็คือสอบสวนแล้วว่า สมาชิกสภาตำบลคนนั้นบกพร่องในความประพฤตินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดถึงสามารถสั่งพ้นได้ ทีนี้เรามาดูว่าพอตำแหน่งสภาตำบลว่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคือ การว่างนี่มันก็จะมีสองแบบหนึ่งว่างโดยตำแหน่งนั้นเขาครบวาระนะครับครบวาระแล้ว มันตำแหน่งนั้นก็เลยว่างลงเขาบอกว่านะครับตามพรบนี้บอกว่าต้องเลือกตั้งในสี่สิบห้าวันนะครับเลือกตั้งในสี่สิบห้าวันนับแต่วันครบวาระนะครับอันนี้จำไว้เลยนะครับครบวาระเลือกตั้งในสี่สิบห้าวันนับแต่วันครบวาระนะครับ อ่าที่เหลือล่ะสมมุติแล้วก็ต่อมาก็คือว่า ถ้าตำแหน่งสมาชิกสภาตำบลว่าง แต่ว่างโดยไม่ครบวาระล่ะก็คือ ผลตามนี้นี่เองนะครับผลไม่ตามวาระอ่าที่มันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และก็เจ็ดตรงนี้นะครับคือผลไม่ครบวาระ ตามพรบนี้ตามกฎหมายนี้เขาบอกว่าให้เลือกตั้งภายในหกสิบวันนะครับอันนี้จำไว้นะครับเลือกตั้งภายในหกสิบวันนับแต่วันตำแหน่งว่างนะครับนับแต่ตำแหน่งว่างอันนี้จำไว้นะครับ ครบสี่สิบห้าไม่ครบหกสิบนับแต่วันตำแหน่งว่างแล้วก็ตัวนี้นับแต่วันครบวาระนะครับ เว้นแต่มันจะมีข้อยกเว้นอยู่ก็คือว่าไอ้ตรงที่ไม่ครบตามวาระเนี่ย วาระมันมีอยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกตั้งใหม่นะครับมีไม่ถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบวันอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ไม่ต้องเลือกตั้งใหม่นะครับตรงนี้อันนี้ให้จำไว้นะครับ เรามาดูมาตราสิบห้าวรรคหนึ่งกันกันบ้างนะครับไอ้ตรงนี้พ่อใหญ่เขียนให้เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านก็คือการปกครอง ตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่นะ แล้วทีนี้ในเขตหมู่บ้านเขาก็จะมีสมาชิกสภาตำบลหมู่บ้านละหนึ่งคนนะครับแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีไอ้หมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านนี้ โดนยุบนะครับอ่านี่โดนยุบปึ๊บรวมกับไอ้หมู่บ้านนี้อ่า แล้วทีนี้เขาว่ายังไงปกติก็คือหมู่บ้านหนึ่งเขาก็จะให้มีสมาชิกสภาตำบลอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับแต่พอไอ้ตัวนี้มันรวมมาเป็นเนื้อเดียวกันกับหมู่บ้านนี้แล้วตามพรบนี้เขาบอกว่า ไอ้คนคนนี้ก็ยังเป็น สมาชิกสภาตำบลอยู่ตามปกตินะครับแต่ไอ้คนนี้บ้านที่เขาหมู่บ้านที่เขาโดนยึดน่ะ ก็ยังจะต้องเป็นสมาชิกสภาตำบลอยู่นะครับสมาชิกสภาตำบลอยู่ จนกระทั่งหมดวาระนะครับจนกระทั่งสมาชิกภาพจะสิ้นสุดลงนะครับอ่ะคนคนนี้ก็ยังอยู่สสรุปแล้วคือตอนนี้ถ้าเขายุบไปแล้วมันจะมี หนึ่งหมู่บ้านใช่ไหมจากสองเขายุบเป็นหนึ่งแต่ตอนแรกเนี่ยมีสมาชิกสภาตำบลอยู่สองคนนะครับพอยุบเป็นหนึ่งหมู่บ้านสมาชิกสภาตำบล ก็ยังมีอยู่สองคนนะครับอ่ะทีนี้มาดูมาตราสิบห้าวรรคสองบ้าง กลับกันทีนี้ คนคนนี้ดูแลหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับนี่หมู่บ้านนี้นะครับแล้ววันดีคืนดีนี่เขา แบ่งนะครับเขาแบ่งหมู่บ้าน จากส่วนนี้เป็นสองหมู่บ้านจากหนึ่งหมู่บ้านก็จะกลายเป็นสองหมู่บ้านเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เขาบอกว่าให้นายอำเภอนะครับนอพคนนี้นะครับจัดเลือกตั้งอ่าสมาชิกสภาตำบล คนนี้อ่าภายในเวลาหกสิบวันนะครับหกสิบวัน นับแต่วันที่ประกาศตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมาใหม่นะครับนับแต่วันที่ตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมาใหม่สรุปแล้วก็คือตอนแรกไอ้ไอ้คนเนี้ยหมู่บ้านนี้มีสมาชิกสภาตำบลอยู่หนึ่งคนเนาะพอเขาแบ่งหมู่บ้าน เพิ่มอีกหนึ่งหมู่บ้านนายอำเภอก็จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลเพิ่มภายในหกสิบวันเนี่ยนับแต่วันที่จัดตั้งหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีสมาชิกสภาตำบลเพิ่มอีกหนึ่งคนสรุปแล้วอ่าก็จะมีสองคนนะครับแต่พื้นที่พื้นที่อ่าพื้นที่เดิมแต่ว่าแบ่งเป็นสองหมู่บ้านนะครับอันนี้เข้าใจเนาะเข้าใจนะครับ ต่อมาเรามาดูมาตราสิบเจ็ดของพรบสภาตำบลและก็องค์การบริหารส่วนตำบลพศสองห้าสามเจ็ดนะครับ การประชุมสภาตำบลเขาบอกว่าอันนี้ออกข้อสอบบ่อยนะครับต้องจำไว้เลยนะครับการประชุมสภาตำบลคือต้องไม่น้อยกว่าเดือนละหนึ่งครั้งนะครับไม่น้อยกว่าเดือนละหนึ่งครั้งอย่าไปจำสับสนกับการประชุมของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคนละส่วนกันอันนี้คือส่วนของสภาตำบลนะครับการประชุมของสภาตำบลคือไม่น้อยกว่าเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ อธิบายแป๊บเดียวก็ สิบสอง นาทีแล้ว ดังนั้นก็วันนี้ก็เลยเวลาตามที่ตั้งใจว่าจะมาอธิบายให้ฟังตรงส่วนที่เขาชอบออกข้อสอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ห้า นาทีมีข้อสอบแต่เกินมาเป็น สอง เกือบจะ สาม เท่านะครับ ตามที่ตั้งใจก็ขอลาไปก่อนก่อนที่จะกลับขอรบกวนทุกๆท่านนะครับ กดติดตามช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบ และก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แฟนเพจนะครับ พ่อใหญ่วาพาสอบใน Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อ่านอะไรก็ขอให้จดจำได้เพื่อที่จะนำไปใช้ในสนามสอบ ขอให้สอบให้ติดรอบนี้นะครับ เราจะได้เป็นข้าราชการภายในปีนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เลิฟเลิฟ